ปลูกต้นไม้ทำไมต้องดินใบก้ามปูใช้ใบอื่นไม่ได้หรอ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ใต้ต้นใบก้ามปูแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาเก็บใบก้ามปูกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าใบก้ามปูเนี่ยมีเยอะหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อก็กำลังกวาดใบก้ามปูเป็นกองๆไว้ให้นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้ไม่ใช่ใบก้ามปูนะคะ อันนี้คือต้นสะเดานะคะ ทุกคน ซึ่งมันอยู่ใต้ต้นใบก้ามปูนะ ต้นใบก้ามปูก็คือต้นใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นกิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีพวก เศษใบก้ามปูนะคะ ใบสะดงใบสะเดาเอ่ยนะคะ ที่หล่นอยู่ตามพื้น เราก็จะกวาดกวาดเอาแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เลย กองเริ่มเทิมเลยนะคะ ซึ่งเวลาเรามาเก็บใบก้ามปูไปนะคะ ทุกคนเราก็จะเนี่ยกวาดกวาดกรอบๆไปเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเนี่ยพวกเศษไม้นะคะ เศษไม้เศษดินติดไปด้วยเศษดินไม่เท่าไหร่แต่เศษไม้เนี่ยถ้าหยิบออกได้ก็หยิบออกนะคะ ทีนี้กับหลายคำถามเลยนะคะ ที่แชทเข้ามาสอบถามว่า ถ้าไม่มีใบก้ามปูใช้ใบอื่นได้ไหมนะคะ ก็คือต้นไม้ที่บ้านเนี่ยมีใบแห้งๆนะคะ มีต้นไม้ที่ใบแห้งๆร่วงหล่นตามพื้นเนี่ยสามารถใช้ทดแทนใบก้ามปูได้ไหมนะคะ มันก็สามารถใช้ได้แต่เหตุผลทำไมจะต้องเป็นใบก้ามปูที่เขานิยมนำมาใส่ต้นไม้กันนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าในใบก้ามปูเนี่ยมันมีไนโตรเจนเยอะนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเป็นธาตุอาหารสำคัญเลยนะคะ ที่ใช้ในการบำรุงต้นไม้เพื่อการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เขาก็จึงนิยมใบก้ามปูกันนั่นเองนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ใบก้ามปูเนี่ยมันมีขนาดที่ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะคะ ในการผสมกับดินนะคะคลุกเคล้ากับดิน เพื่อเป็นส่วนประกอบในการปลูกต้นไม้ เพราะมันจะช่วยให้ดินเนี่ยมีความโปร่ง มีความร่วนซุยนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใบก้ามปูเนี่ยมันเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ ทุกคน ซึ่งในใบมันจะมีเส้นใยเยอะและอย่างที่บอกค่ะ มีไนโตรเจนสูงนะคะ และที่สำคัญเมื่อไปผสมกับดินแล้วนะคะ เป็นดินปลูกหรือว่าเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ทุกคน ก็คือมันมีระยะเวลาในการย่อยสลายนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ เมื่อไปผสมกับวัสดุปลูกเนี่ย วัสดุปลูกนั้นก็จะมีอายุใช้งานที่ค่อนข้างนานหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ไปตลอดเลยนะคะ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งใบก้ามปูมันย่อยสลายนะคะ มันก็จะทับถมกันแล้วก็เกิดการแน่นในกระถางได้ เพราะฉะนั้นสักสามเดือนหกเดือนก็สามารถเปลี่ยนวัสดุปลูกได้ค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใบก้ามปูเนี่ยต้นก้ามปูในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่ามันจะมีชื่อเดียวกันหลายชื่อนะคะ คือต้นก้ามปูใบฉำฉานะคะ ทุกคนจามจุรี อันนี้คือต้นเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าชื่อสามัญที่รู้กันในวงการการปลูกต้นไม้ก็คือใบก้ามปูนั่นเองค่ะทุกคน ข้อดีของมันก็คือต้นมันเยอะค่ะในประเทศไทยมีเยอะมากนะคะ แล้วใบของเขาเนี่ยเมื่อร่วงครั้งหนึ่งเนี่ยมันเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันสามารถเก็บได้ในปริมาณที่เยอะนะคะ ทุกคน แล้วถามว่าใช้ใบมะม่วงหรือใบอย่างอื่นได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดู แต่มันมีข้อแตกต่างกันตรงที่ อันนี้เป็นใบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะกับใบก้ามปู นี่ เห็นไหมคะ ขนาดมันแตกต่างกันเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเวลาไปผสมกับวัสดุปลูก ใบก้ามปูจึงเหมาะมากกว่าในการผสมนั่นเองค่ะ เพราะว่าอันนี้มันมีไซส์ขนาดที่มันใหญ่เกินไปนั่นเองค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเอาไปบี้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 แบบนี้ให้มันเล็กๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ธาตุอาหารสำคัญคือไนโตรเจนเนี่ยมันมีในใบก้ามปูเยอะกว่าใบไม้ชนิดอื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำถามใช่ไหมคะว่าในเมื่อใบก้ามปูมันอยู่ในพืชตระกูลถั่ว เพราะฉะนั้นใช้ใบถั่วแทนได้ไหมนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าใบถั่วมันมีปริมาณน้อยค่ะ มันไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้หาได้ทั่วไปเหมือนใบก้ามปูนั่นเองค่ะ อืม นี่นะทุกคน
แต่มีไม่กวาดก็ดี
โดยเฉพาะที่มันติดอยู่กับดินนะคะ ที่เราขูดขึ้นมาเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้คือแบบว่าดินใบก้ามปูพร้อมใช้เลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าถามว่าใช้ใบสดๆได้ไหมนะคะทุกคน ก็แนะนำว่าใช้เป็นใบแห้งดีกว่านะคะ เพราะว่าใบสดนอกจากจะพืชที่จะไม่ได้รับสารอาหารใดๆแล้วนะคะ มันยังจะไปดึงไนโตรเจนจากพืชนะคะทุกคน เพื่อมาย่อยสลายตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะใช้ผสมดินปลูก แนะนำเป็นใช้ใบที่มันแห้งร่วงหล่นแล้วแบบนี้ดีกว่าค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะใบก้ามปูเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายใบก้ามปูเนี่ยเขาก็จะไปหาเก็บใบก้ามปูนะคะ ไปขูดกันแบบนี้เลยค่ะ จนบางทีขูดกันจนดินบริเวณใต้ต้นก้ามปูเนี่ยเป็นหลุมกันเลยนะคะ มันก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการนะคะ ก็เลยมี บางคนนะคะที่เอาใบก้ามปูสดๆนี่แหละค่ะทุกคนแล้วเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็เอาไปหมักแล้วก็เอามาขายผสมกับดินใบก้ามปูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าบางคนนะคะที่ซื้อดินใบก้ามปูหรือว่าซื้อใบก้ามปูไปนะคะ แล้วรู้สึกว่าเอาไปปลูกต้นไม้แล้วมันใบเหลืองนะคะ หรือว่ามีอาการที่แบบว่าไม่ปกตินะคะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเจอใบก้ามปูสดนะคะ ที่เขาเอามา รีบหมักแล้วก็เอามาขายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการใช้ใบก้ามปูที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีประโยชน์กับต้นไม้มากกว่านั่นเองค่ะ ก็เอาไปหมักสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนเป็นอย่างต่ำก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วค่ะ แต่มันก็ยังมีพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ มีคุณสมบัติ เช่นเดียวกับใบก้ามปูเลยค่ะ ก็คือมีไนโตรเจนสูงนะคะ แล้วก็อยู่ในพืชตระกูลถั่วด้วยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือใบทองหลางนั่นเองค่ะ ซึ่งใบทองหลางนะคะ จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับใบก้ามปูเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีใบก้ามปูนะคะ เขาก็จะใช้ใบทองหลางมาทดแทนในการปลูก โดยสรุปนะคะทุกคนกับคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าถ้าไม่มีดินใบก้ามปูใช้ใบอื่นแทนได้ไหมสรุปนะคะใช้แทนได้ค่ะขอแค่เป็นใบไม้ที่เน่าเปื่อยผุพังนะคะทุกคนแต่ว่านะคะคุณสมบัติหรือว่าสารอาหารนะคะที่อยู่ในใบนั้นๆก็อาจจะมีไม่เท่ากับใบก้ามปูนั่นเองค่ะแต่ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะส่วนใบไม้ชนิดใดนะคะที่มีคุณสมบัติเหมือนกับใบก้ามปูนะคะนั่นก็คือใบทองหลางนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งใบทองหลางนะคะเดี๋ยวเราจะทำข้อมูลแบบว่า เกี่ยวกับใบทองหลางเลยนะคะในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะทุกคนซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็พามาดูการเก็บใบก้ามปูนะคะทุกคน ถึงต้นสดๆเลยนะคะแต่ใบที่เราเก็บไปไม่สดนะคะเป็นใบที่แห้งเก่าแล้วนะคะเน่าเปื่อยผุพังแล้วนะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยไหมก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะแต่ทางที่ดีก็แนะนำให้หมักก่อนก็ได้นะคะทุกคนสักอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนนะคะหรือว่าสิบสี่วันเป็นต้นไปนะคะในกรณีที่เป็นใบก้ามปูที่เก่าจริงๆแบบนี้นะคะทุกคนก็สามารถใช้ได้ค่ะซึ่งราคาปัจจุบันนะคะในท้องตลาดเนี่ยใบก้ามปูนะคะที่เราหาหาดูเนี่ยก็ตกเฉลี่ยกิโลกรัมละประมาณสิบบาทหรือสิบกว่าบาทขึ้นไปนะคะทุกคน ซึ่งใบก้ามปูที่เราเคยซื้อมานะ กระสอบหนึ่งนะคะถุงปุ๋ยหนึ่งอะ เคยซื้อสูงสุดก็ประมาณเจ็ดสิบบาทเลยนะ ก็ ราคาก็เอาเรื่องพอสมควรนะคะทุกคนราคาจะแพงกว่าต้นไม้สักหนึ่งต้นแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ยังขายได้อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มมีกระแสการปลูกต้นไม้ใบก้ามปูหรือว่าวัสดุอื่นๆที่เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมีคนต้องการมากขึ้นนั่นเองค่ะถ้าใครไม่สามารถหาใบก้ามปูหรือว่าต้นก้ามปูเก็บเองได้จริงๆก็สามารถช็อปออนไลน์ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะหรือว่า Facebook มีขายกันอยู่หลายช่องทางเลยนะคะยังไงก็เลือกดูนะคะทุกคนซึ่งราคาปกติก็อยู่ประมาณถ้ายกกระสอบแบบนี้ก็น่าจะประมาณห้าสิบบาทขึ้นไปค่ะ หอบเลยนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่มีปีกน้ำเลยวะ